มาครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนนะครับมาอยู่กับ Massey Ferguson นะ390 กับลุงต่อยนะหรือผู้ใหญ่ต่อยของเรานี่เองไล่โชคเย็นจิตนะครับ วันนี้ มาลงผานเจ็ดนะ งัดตออ้อยออก ด้วยผานเจ็ดนะครับ แปลงนี้เตรียมปลูกอ้อยใหม่นะครับ วันนี้ก็แค่มาเอาตออ้อยนะออก งัดออกเลยนะครับ กับ Massey Ferguson คันแรงคันนี้ นี่นะครับ เอาผานเจ็ดนะครับ งัดตออ้อยออกนะครับ เตรียมแปลง กับลุงต่อยนะ ปีนี้ ถือว่า ได้อ้อยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาแล้วครับ เมสซี่ แจ่มเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวได้ยินข่าวว่า จะ modify ติดตั้งตู้แอร์ใหม่นะครับสำหรับเมสซี่คันนี้เดี๋ยวเรามารอชมเอา ว่าหลังจากที่ติดตั้งตู้แอร์แล้วนี่จะเป็นแบบไหน นี่แค่ไถเอาตออ้อยออกนะครับ มีอีกหลายขั้นตอนเลยหลังจากนี้ รถคู่ใจเลยนะครับ สำหรับเมสซี่นี่ ได้ทุกนางงานเลย ถ้า modify มาปั๊บนี่โหน่าจะแจ่มกว่านี้นะครับ ติดตั้งตู้แอร์ใหม่นี่สวยงามเลยนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับลุงต่อยนะว่าจะ modify ใหม่ จะทำสี แล้วก็ ติดตั้งตู้แอร์เพิ่มคันนี้ก็ลองคิดอยู่นะครับ แล้วก็ จะออกใหม่ อีกสักหนึ่งคันนะครับ ว่าจะออกแนวไหนดีจะเป็น TS หรือว่าจะเป็นตัว TD นะครับ ให้เข้ากับหน้างานได้มากที่สุดนะครับ แต่คันนี้นี่ Massey Ferguson 390นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ใหญ่ ใช้งานได้สุดยอดจริงนะครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับงานไถตออ้อยนี่ ออกหมดเลย ไม่เหลือ นี่นะครับกลางปีกมาเลยนะครับเพราะอากาศร้อน ถ้ากลางปีกแบบนี้นะระบายได้ดีเลยนะครับเครื่องก็จะเย็น นี่นะครับพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะการเอาตออ้อยออกของ Massey Ferguson นะครับกับลุงต่อยไร่โชคเย็นจิตนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ